โอ้ แล้วเดี๋ยวเรามาจัดกันดีกว่า มาต่อกันเลยครับกับ Backpack Battles นะครับ โอเคกระทะพิษ กระทะพิษมาก่อน อืม เราต้องการอาวุธอีกอยู่แล้ว อืม ถ้าเกิดเราเล่นสายพิษไปเลยก็จะเป็น สองชิ้นนี้มันเล่นพิษได้หมดเลย เอาไงดีวะ หรือเราจะเล่นจอบไปก่อนเหรอ ผมไม่ค่อยชอบจอบเท่าไหร่ แต่เราก็ต้องเล่นอ่ะ ของมันมาแล้วครับ Very High ตาแรกไม่มีปัญหานะครับ stamina เพราะว่าเลือดมันจะน้อยกว่า น่าจะตายก่อน เอ้ยเขาฮิวหนักว่ะ โอ้โห ไอ้ห่านี่มันเอา Shiny Shell มาสามอันนะ บ้าปะวะ เฮ้ย อะไรเนี่ย คนอะไรเอา Shiny Shell มาสามอันวะ แต่เสียใจนะ คุณก็ต้องแพ้อยู่ดี คุณคิดว่าคุณจะชนะเหรอ กับการเอา Shiny Shell มาสามอันเนี่ย ผมขอบอกเลยนะครับว่าไม่มีทางครับ Shiny Shell สามอันตั้งแต่เกิดมาเพิ่งเคยเจอคนเอามาตาแรก Shiny Shell สามอัน อย่างมากก็สอง เรา damage ดีกว่า เขา damage กระจอกมากครับ แถมเรามีโล่ด้วย เรามีตัว armor อยู่ เขาติดพิษแล้วก็ติดตัวใบไปแล้ว โอกาสชนะเราแทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ เก้าสิบเก้าแล้วกัน ไม่มีอะไรพลิกได้แต่ถ้าเขามีเชลลี่อาจจะพลิกได้ก็ได้ครับ เล่นได้หมดเลยนะ Mushroom หรือเราจะเล่น Dig Deeper แต่เรา Mushroom เนี่ยคือมันเล่นยากตรงที่ว่าเราดันไม่มี Mushroom เลยครับ Dig Deeper กันคือเราไม่มี Dig Deeper เลยมันก็จะยาก ช่องมา แต่ทีนี้ก็เราก็ยากนะเนี่ย ตอนนี้เรายากละ เรายากตรงที่ว่าเรา เราจะเปลี่ยนจาก torch ไปเป็นอย่างอื่นได้ไหมเนี่ย ไม่ได้ แต่โอกาสชนะก็ยังมีอยู่ดีครับ สองอย่างนี้มันไปมันไปต่อยากนะ ผมขอบอกเลยว่า torch กับ shovel เป็นอะไรที่กากที่สุดในเกมเลย ผมให้กากเลย แต่ดีที่โอเค มี Dig Deeper อยู่มันก็พอได้ ถ้าเกิดไม่ได้ขึ้นมานี่คือแบบแย่เลยครับ แต่เรายังไม่รู้จะไปตรงไหนนะตอนนี้ อุ้ยมันเล่น Power of the Moon ว่ะ อาจจะแพ้ได้เจอ Power of the Moon เนี่ยเฮีย Power of the Moon บ้าบอ แล้วกูได้อะไรไม่ได้ได้หิน ไม่ได้ละ ผมต้องเล่นอาวุธแล้วครับ ได้หิน ได้ปลาด้วยเว้ย เฮ้ย ได้ปลาหินเว้ย หนึ่งอันก็ยังดีครับ ขายแท็ก แต่ทีนี้เราจะเล่นอาวุธสามชิ้นคงไม่ได้ stamina ก็จะไม่พอ ก็ต้องเอาทอสออกอะ่ะ คงต้องเอาทอสออกไปก่อน อุ้ยปลาหินเยอะเลยว่ะ อุ้ย ไอ้นี่มันเล่นแบบประคองชีวิตสุดๆเลยนะครับ แต่ฮิวมันหมดแล้ว โอ้โห มันกวนตีนว่ะ มันเอาหินมาสี่ก้อน แล้วมันก็ฮิว <laughs> ได้เวลาที่เราจะ แล้วพอผมต้องมีทอสสองอันด้วยวะ ทอสสองอันนี้แม่งติงตองสุดแล้วนะ กูเกลียดทอสสุดละในชีวิต อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ทอส ส่วนโชเวลนี่ไม่มี skill โชเวลนี่จบเหมือนกันนะครับ อันนี้เล่นบังเกอร์ อาวุธเขาไม่ได้ดีกว่าเรา เขามีแค่บังเกอร์ที่จะทำให้ stamina ผมหมดได้ โอเค อย่างนี้เราชนะแล้วนะครับ แถม Girl Power ไม่ยอมให้ Empower เขาด้วย ให้แค่ regen เราก็สบายไป เพิ่งจะให้ ก็ชนะไปก่อนครับ ติดพิษเยอะกว่า ติดพิษแล้วด้วย เจ็ด ก็มาลุ้นกล่องของขวัญกันแล้วกัน เฮ้ย ให้ของเยอะอยู่นะ ทอนบูมน่าสนใจ เวลาผมเกลียดอะไรมันจะขึ้นมา กูเกลียดทอส มันเข้าใจไหม ใบคงไม่เล่นนะครับ นกก็คงยังไม่เล่น ช่องดีกว่า เพราะเดี๋ยวช่องหายากแล้ว อืม ปลาหิน อันนี้ก็เถิบได้ไหมเนี่ย ข้างบนนี้ก็ได้วะแม่ง หายากเหลือเกิน โอเค ประมาณนี้ ประมาณนี้ ประมาณนี้ไปก่อน เราเหลือ พยายามเหลือตังค์ไว้เยอะหน่อย เพราะว่า เดี๋ยวพี่ ไอตัวกล่องของขวัญจะให้ของเรา ถ้าเกิดเรามีตังค์เยอะนะ ก็จะให้ของดีเราครับ เราได้ขวดมาก่อน ยิงทอนบูมมันก็ดีอยู่อะ แต่แล้วแต่มันจะให้แล้วกัน ไม่รู้จะได้อะไรนะครับ ก็สนุกดีนะ เออใช่ คลาส Adventure นะครับ มันจะมีกระเป๋า ที่ผมไปดูตัวอย่างมานะ มันจะมีกระเป๋าที่คล้ายๆกล่องของขวัญ มันจะเป็นกระเป๋าที่สุ่มของของทุกคลาสมาให้เราเว้ย น่าเล่นมาก เป็นคลาสใหม่นะครับ ไอ้ยี่มันโหดจังวะ ของที่เราได้มันช่างกากเหลือเกินครับ เอามาทำไมเนี่ย อันนี้เอามาทำไม บ้าเลย ถ้าผมเล่นมังกรไปเลยจะเป็นยังไงครับ ผมจะเอามังกรว่ะ น่าจะช่วยเรามากกว่า กล่องก็เล่นอยู่แล้ววันนี้เล่นเล่นมังกรสองตัวแม่งเลยแล้วกัน แปดบาร์ ไอ้ไหม เออมังกรสองตัวแม่งเลย อย่าไปกลัวครับอย่าไปหวั่น ตังค์เหลือบาทเดียวสวยงาม เรามีอาวุธสามชิ้นละเรามีมังกรที่ น่าจะเกิดอีกสองตาหน้าถ้าเกิดเราชนะตานี้ไปได้ก็จะดีครับ โอเคเขาเป็นติดติดน้ำแข็งใส่เรา ซึ่งตัวเองก็ติดนะไม่ใช่ว่าจะไม่ติดที่เขาเยอะกว่าเราเพราะว่าไข่มังกรมัน rebuff มัน reflect debuff ได้หกนะสามนะครับก็เป็นหกเนาะ เราก็เลยนำไปก่อนด้วย ด้วย damage อืมด้วย damage เราต้องชนะสิ จริงก็ให้ของใช้ได้อยู่นะ นี่คงไม่เล่นนะครับ ไอ้นี่เล่น อูเบิร์ตก็ต้องเล่นนะ ช่องมีมาให้ดีมากเลยครับ ทีนี้เราจะเล่นอะไรวะ เฮ้ยเราเล่นงูได้เพราะเรามีเพชรสองตัวแล้วเรามีเพชรสามตัวแล้วด้วย สวยงามครับสวยงามถือว่าดีถือว่าดี ถือว่าดีเลย ก็เล่นได้อยู่ ตาหน้ายังไงก็ต้องเอาครับไอตัว stamina เนี่ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ไปเกือบไปแล้ว โอเคเราก็จะมีตัว เราก็จะมีตัวเลื่อนมากกว่าเขาร้อยห้าสิบ แล้วก็มี luck ขึ้นมาสิบสามเพราะฉะนั้นเราควรจะเล่นอะไรที่เล่น luck ครับ เราก็เลือกไม่ได้ตามสูตรเพราะว่า <laughs> ต้องรอของขวัญ gen มาให้เรา เขาเป็นทอนบูมว่ะ น่ากลัวมาก กลัวว่าเขาจะแซงเราได้ เราไม่มีครีด้วยดิ แต่ชนะอยู่ด้วยเลือดที่เยอะกว่า ชนะปะวะ โอ้ยเกือบแพ้แต่เราจะมีมังกรแล้วทีนี้ถ้าเกิด เอออันนี้ไม่เล่น มีดอีกอันนึงนี่เล่นได้นะไม่ได้เสียหายอะไรโอ้อันนี้ดีเลยครับ ไม่เล่นอยู่แล้วเอาช่องมาซะ มีดอีกอันเราเอาอยู่แล้วนะ แล้วก็เล่นได้พอดีนะตัวนี้ แต่ถ้าเกิดเราอยากได้เจม ถ้าเกิดเราอยากได้เจมเราจะต้องใส่ตัว อันนี้เข้ามา กับอันนี้อ่ะได้อยู่ ก็พอดีเลยครับอย่างนี้ผมก็จะได้ ของฟรี e-sport แต่ผมจะวางไงวะของฟรี e-sport ตอนเนี้ย ไม่ได้ จะวางมีดอีกอันหนึงไม่ได้ช่างหัวมันวางไม่ได้ก็ไม่เป็นไรมั้ง วางไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับ ทีนี้เราก็จะมีตัวคาร์แท็ก สองอันเพิ่ม Empower ให้เรา แล้วก็มีมังกรอีกสองตัวโจมตี แล้วก็มีโชเวลที่เราจะเล่นตลอดไปครับเป็นเซบูลัสสเนปนะครับตลอดไป ก็ต้องอยู่ที่ Empower ถ้าเกิดขึ้นถึงสิบได้มันก็สบายนะครับเล่นมังกร แต่มังกรตัวใหญ่เราเล่นได้ด้วยนะเพราะว่าเรามีไฟเกินหก ตอนน้ำแข็งจริงไม่ไม่ค่อยเกี่ยวกับเราเท่าไหร่วะ อันนี้เราต้องเล่นนะ เล่นอะไรได้บ้างอ่ะ ก็ดีอยู่ ก็ อืม เราไม่เล่นอะไรโมเนี่ยมีดน้ำเหรอ มีดน้ำก็ไม่ใช่ว่าจะไม่ดี เอ่อ ได้อย่างนี้ได้ไหม เนาะ เกาะเล่นได้อยู่ อืมแต่จะไม่ดีมันจะไม่ดีจะไม่ดี น่าจะเป็นโชเวลมากกว่าที่ขึ้นมาเล่น ตรงนี้เหรอ เล่นได้นี่ เจนมาให้โดน อู้แล้วโดนโชเวลด้วยนะอย่างฮา อย่างฮาเกิน อืมเล่นไม่ได้ละ ทางนี้ก็ได้ไม่เป็นไรเล่นอะไรก็ได้ครับ อี ใส่เจมซะไอ้น้อง ใส่ตัดเลือดดีกว่า อืมเกราะเอาเกราะเดียวก็พอ โอเคครับ แล้วเดี๋ยวตาหน้าได้เจมมาอีก เราจะเพิ่ม Empower ให้นะครับเฮ้ยตกลงโชเวลนี่ผมเป็นพระเอกอยู่นะเนี่ย โชเวลก็กล่องของขวัญของท่านครับ ถ้าเกิดมีตัวงูมีตัวอื่นอีกก็เราได้เพิ่มอีกก็ดีนะครับ เนื่องจากอาวุธเราดีนะ กลายเป็นโชเวลนี่อัด damage ให้โชเวลไหนดูดิ damage ใครเยอะสุด Obsidian ลองลงมาเป็นโอ้โหโชเวลมันอยู่ไกลมากอะโชเวลอยู่ไหนอะ โชเวลตีไปหกทุเรศบัดซบมาก อืม ตัวนี้คงไม่เล่นนะครับเล่นกบดีกว่า ถุงมือคงไม่เล่น คงไม่เล่นแล้วมั้ง อะไรไม่เล่นต้องขายนะเพราะว่ามันก็จะ มีผลนิดหน่อย ไม่ได้ไม่ได้ผมย้ายไม่ได้ ผมอยากได้เจมฟรีครับ น่าจะโอเคอยู่นะประมาณนี้ เราก็จะมีมังกรเพิ่มเราก็จะมีสเน็กก็จะให้ตรงนี้ให้มาเลือดสองร้อยแล้วครับแล้วก็ให้ลักมาตั้งสิบหกเนี่ย ก็แป๊บเดียวชนะเลย ก็โหดอยู่ครับ ดีมากลูกโกโกวาที่ลูกอยากได้นะมันมาแล้ว โอเคดีมากครับผมไม่เล่นโชเวลละ มันไม่จำเป็นต้องเล่นอยู่แล้วอะโชเวลอะ สองสาม ขาดแค่ช่องเดียวใช่ป่ะ อยากได้ช่องอ่ะ ให้มันครบอ่ะ ได้อยู่นะ อืม ไม่ ผมอยากได้ช่องเล็ก มีกบอีกตัวหนึ่งเหรอ เล่นได้ไหมวะเนี่ย อืม ก็ดูเล่นไม่ได้ ยังเล่นไม่ได้ เชลลี่ กบอีกตัวหนึ่ง จะเล่นยังไงวะกบอีกตัวหนึ่ง เอาเป็นว่า ตามชะตากรรมแล้วกันเนาะ เอาเป็นว่าตามชะตากรรมไปครับ เล่นอะไรก็ได้อะตอนนี้ เรามีคาตานะนี่ดีมากเลยนะ เดี๋ยวเราเจอกับ Shield of Valor แต่เราก็มี Strong Heroic Potion มาเล่นอยู่นะ แต่จะไหวหรือเปล่าวะ กินไปแล้วด้วยนะเนี่ย stamina หมด stamina หมดว่ะ แล้วเจอลบ buff ด้วย ไอ้สายนี้แม่งเก่งมากเลยนะ แต่เราจะชนะได้ไหมอะ ยังไม่ fatigue เราเก่งกว่านะ แล้ว fatigue เขาก็จะเก่งกว่า แล้วเราก็ชนะได้อยู่นะเนี่ย พี่ของขวัญเขาให้มาครับ มีวันนี้ได้เพราะพี่ของขวัญโดยแท้ ขวดผมงั้นๆกับขวดมากเลยนะ แต่ อันนี้ เราเล่นมีดดีกว่า ขวดไม่เอาอะขวดไม่ได้อยากเล่นเท่าไหร่ เอาเล่นมีดดีกว่า โชเวลก็ตัวนี้เล่นได้นะอย่างนี้ อ้าวเออได้ละ เชลลี่ เอ้ย เชลลี่เราเราเป็นตัวนี้ตัวนี้ว่ะ ผมกำลังคิดอยู่ว่าผมจะวางให้คมไงวะ ไม่ไม่ไม่เล่นอย่างนี้ดีแล้ว อย่าหาทีนนะครับ ผมก็ใส่ให้มังกรดีกว่า แค่นี้ก็ ไม่พอละ อืม แป๊บนึงนะครับ ผมรู้สึกว่ามันจะใส่ได้อีก เราต้องวางให้มันดีนิดนึง ตรงนี้พอได้อยู่ มีด มีดวางแปลกๆ ไม่เป็นไรเล่นแค่นี้ก็ได้รองเท้าเดี๋ยวค่อยเล่นก็ได้ครับ ตาหน้าเราเล่นรองเท้าได้อยู่แล้ว เราก็มีอาวุธเยอะอยู่นะ อาวุธโคตรเยอะเลยนะเนี่ย เนื้อนับก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ มีอาวุธสิบชิ้น <laughs> อุ้ยกูเยอะมาก อุ้ยกูโคตรเยอะ เจอรูบี้ของสตันมีดว่ะ นี่มีสิทธิ์แพ้แล้วเนี่ย อาวุธเราก็เยอะอยู่นะ เราก็ไม่ได้ขี้ๆนะเว้ย ก็ชนะอยู่ครับ อาวุธเราเยอะจัด เยอะแบบเยอะโคตรอ่ะ มีเงินให้ด้วยว่ะ มีเงินให้ด้วย ดีเหมือนกัน อืม ผมอยากได้ช่องอันเล็กอ่ะ อืม ไม่มีช่องเล็กเลยเหรอ วู้ เราอยากเล่นอีกนะเนี่ย ไอ้กล่องชิ้นเนี้ย อาจจะเล่นนะครับเนี่ย บัตรเรา อืม ถ้าเกิดเราไปเล่นตรงไหนได้มั่งวะเนี่ย ตรงนี้ที่สุดนะ เพราะเราต้องการ empower อืม ดีสุดละ อืม น้ำ น้ำได้ช่องเดียวเองเหรอ น้ำไม่ต้องก็ได้มั้ง อันนี้เราต้องการนะครับ มีดอีกสักชิ้นหนึ่ง มีดแวมไพร์ เอ็กคาลิเบอร์ชีต แถมมีมงกุฎสองอัน แล้วเขาปั๊มน้ำถึงอยู่ เพราะฉะนั้น แต่อย่างนี้เอ็กคาลิเบอร์เขาก็โดนแย่งน้ำไป แต่เขาปั๊มน้ำโคตรเร็วเลยครับ เรามี luck เยอะ ถ้าเราได้คีย์ด้วยนี่จะดีมากเลย stamina เราหมด แต่เรามี stamina สองขวดครับ โอเค เราก็ใส่อาวุธเยอะนั่นแหละ แม่งไม่ตายว่ะ มันไม่ตายว่ะ มันไม่ยอมตายว่ะ เหมือนจะตายแล้วไม่ยอมตายว่ะ นี่ผมเล่นมาตั้งแต่เลือดสองร้อยนะ มันไม่ยอมตายว่ะ ถ้ามันไม่ยอมตายผมก็ไม่รู้จะทำไงจริงไหมแม่ง เกิน เกินเรื่อง เกินราว เกินไป เบิร์ดชีต กูเบิร์ดชีตก็น่าจะเก่ง ขวดนี้ อย่างนี้เหรอ ก็พอใช้ได้อยู่แหละ ผมไม่ไม่จำเป็นว่ะ เราต้องการอาวุธมากกว่า platinum platinum card ก็จะประมาณนี้ ก็จะประมาณนี้ อันนี้เดี๋ยวยัดลงไปได้นะครับ มันเหลือ มันเหลือช่องเยอะ มันเหลือตังค์เยอะด้วย เราก็เล่นเล่นไป ชีตกูเบิร์ดได้ไม่ค่อยครบเท่าไหร่ จริงๆผมว่าเอาชีตมาสลับกับตัวบัตรดีกว่า บัตรไม่จำเป็นเท่าชีตว่ะ ชีตมันเพิ่มไอ้นี่ได้เว้ย เพิ่มไอ้ตัวเลือดเราอะเพิ่มได้ บัตรมันไม่ได้เพิ่มเลือดนะครับ มันแค่ดูดเลือด โอเค ยอมตายเถอะ บางคนก็ตายยากนะ ไม่เอาอะผมไม่อยากเล่นกูเบิร์ดแครอทละพอแล้ว พอ อื หรือผมจะไม่เล่นกูเบิร์ดแล้วดีวะ แต่กูเบิร์ดก็เก่งนะ แพลตินัมสองอันโคตรบ้าเลย อันนี้ตีทะลุ ก็เล่นตีทะลุกันไป เจมมีเท่าไหร่ก็ใส่ไปเท่านั้นครับ โอ้เวลาเล่นไอเวลาเล่นไอคลาสแบบเนี้ยที่ไรแม่ง จะเป็นประมาณนี้ทุกทีอะ ไม่เอาอะเดี๋ยวผมเหลือตังค์ไว้เยอะเลยดีกว่าผมอยากรู้มันจะให้อะไรเรายี่สิบบาทเลยอะ เอางี้นะครับเดี๋ยวตาสุดท้ายเดี๋ยวเดี๋ยวตาหน้าผมจะขายของให้หมดเลยผมไม่สนนะครับว่าเฮ้ยแต่เราได้สิบ win ยังวะผมยังไม่แน่ใจเลยวะผมลืมไปแล้ว Empower เราเยอะเลือดเราเยอะเอ่อ damage เราเรามีแวมไพร์เยอะอยู่แล้วเราก็มี Empower ด้วยอาวุธเราโคตรเยอะเลยนะ ตอนนี้อาวุธเรามีกี่ชิ้นแล้วครับเนี่ย โอเคทุกคนเราจะเอาฮากันนะเราจะเอาฮาแบบฮาจัด ผมอยากได้แบบฮาจัด super content นะครับ ผมจะขายของทั้งตัว โดยไม่สนใจอะไรแล้วแล้วดูดิว่ามันจะให้อะไรเรา ตอนนี้ผมยอมแพ้เลย ดีไหมครับ ดีสิ ผมไม่สนนะ ขายหมดทุกอย่างครับ ผมแค่อยากรู้มันจะให้อะไรเราแล้วเดี๋ยวมาดูตาหน้ากันว่าเงินร้อยสี่สิบเอ็ดจะได้อะไรมาดิมึงตีกูมาเลยตีกูมาเลย มา เงินร้อยสี่สิบเอ็ดจะได้อะไร โอ้แล้วเดี๋ยวเรามาจัดกันดีกว่า อุ้ยได้กูเบิดลุงว่ะทุกคน สิ่งที่ผมไม่เคยได้เลย สิ่งที่ฉันไม่เข้าใจเลยเธอบอกกันให้รู้ครับ เอาเว้ยทุกคน มันทำอะไรได้บ้างวะเนี่ย เออฮิวสามสิบได้โล่ได้ดูดเลือดได้ empower ได้สะท้อนตาบอดและ weapon gain สี่ damage อืม ก็เป็นเรื่องที่ดีอยู่ เราก็สมควรที่จะ stamina พอนะ หนึ่งจุดเก้า เลย งั้นผมไปเล่นกว่าผมเล่นคาตานะสองอันดีไหม คาตานะมันก็สองอันก็ได้นะก็ไม่ได้ขนาดนั้นเฮ้ย หนึ่งจุดหก ดีกว่าเดิมอ่ะ อันนี้ก็ไม่ได้เล่นแล้วนะครับเพราะว่ามันหมดเวลาแล้ว หนูอ่ะเล่นไป ดาบกูไม่ได้เล่นแล้วอ่ะมันออกมาแค่นี้จะสู้ได้หรอ สู้ยากว่ะ มาแค่นี้ ไม่รู้อ่ะก็ไม่แน่ มันก็ไม่แน่อาจจะสู้ได้ก็ได้ ผมเล่นอาวุธไม่ได้แล้วอ่ะเล่นได้แค่นี้ว่ะ พรุ่งนี้ก็เล่นไปเถอะ นี่ในตะเกียงครับ อืมตรงนี้โดนไหมเนี่ย โดนแต่โดนนิดเดียวใช่ไหม ผมต้องการโดนหมด จินนี่ไม่โดนอีกกู หมูผมลงทำไมวะเนี่ยอันนี้ผมลงทำไมเนี่ยมัน ไม่น่าจะสู้ได้นะเนี่ย ไม่เป็นไรครับสู้ไม่ได้ก็ไม่สน ตีทะลุตีทะลุอ่าเอากี้ซะหนึ่ง ตีเร็วตีเร็วแต่มันจะไม่ได้ไอ้นี่เว้ย ข้อเสียตอนนี้เลยก็คือว่า เราจะไม่มีไฟให้ตัว Obsidian เล่นอ่ะสิ เล่นไปครับ อืม เราก็เหลือตังค์อีกยี่สิบสี่นะลอง reroll หาอะไรดูไหมล่ะ เออเราจะมีน้ำเยอะไหมเนี่ยเราไม่มีน้ำเยอะด้วย เล่นโกลิงคาวเล่นเล่นไปเถอะโกลิงคาว โกลิงคราวครับ นี่ตีทะลุเนาะตีทะลุ ลบ stamina stamina เล่นได้นะ นี่ไม่เล่นอ่ะ นี่ก็ไม่เล่นครับ ดาบคงไม่เล่นไอ้มีดคงไม่เล่นถ้าเกราะเกราะเอาหน่อยมาล่ะ ไม่รู้เล่นอะไรมันก็ต้องเล่นอ่ะ เกราะเอาหน่อยเอาเกราะเอาหน่อยเกราะเอาเขาหน่อยเอาเขาหน่อย กล่องคง กล่อง ผมไม่รู้จะเล่นกล่องไปทำไมเหมือนกัน ถึงมันจะได้ buff ก็เหอะแต่มันไม่ดีดีขนาดนั้น ก็ไม่รู้จะเล่นอะไรแล้ว ผลไม้นี่ก็ไม่ ออกของอะไรมาวะเนี่ย โอเคลองดูแล้วกันว่าเราชนะเปล่านะครับเราเล่น rainbow นี่ผมจัดนานมากเลยนะ มา เราได้ rainbow มาเขามีอมตะไปหนึ่งทีแล้วแถม Empower สิบแปดด้วย ป่าเอ้ยสู้ไม่ได้แล้วว่ะ แต่เรามีอมตะคืนไปหนึ่งที Empower เขาเยอะกว่าเราเยอะมากเลยว่ะ โอ้ rainbow ก็ไม่ไหวเว้ย โอเคครับก็เรียบร้อย <laughs> ได้ของใหม่ไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับเจอกัน อี พี หน้าครับ